เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มีเชื้อสายลำไยทุกคนกันด้วยนะครับผมที่ผมเองนะครับผม Phone zy ครับและคลิปนี้ผมจะมาสอนและก็แนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวนี้ครับ Jeff the Killer นะครับเป็น killer ฆาตกรที่อยู่ใน Creepy Pasta นั่นเองที่ไม่ใช่พาสต้าแบบของกินนะคือ skill ของ Jeff the Killer น่ะจะมีแค่1 skill นะครับก็คือ skill เปิดโหมดบ้าคลั่งนะครับซึ่งตัวละครนี้ถามว่าเล่นง่ายไหมผมว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะถ้าเทียบกับ Jason ละตัวละครนี้จะมีแค่1 skill นะครับผมซึ่ง skill ของเขาก็คือการ
เปิดโหมดข้างจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็
เอาง่ายๆเลยก็คือเวลาถ้าอยู่ในโหมดคลั่งเนี่ยก็คือจะวิ่งเร็วขึ้นโคตรๆแล้วก็ข้ามสิ่งกีดขวางได้แบบฉับพลันเลยสามารถตีในโหมดคลั่งได้แต่ไม่สามารถตีคนล้มได้เว้ยถ้ามึงเปิดโหมดเนี่ยมึงตีใครก็ไม่ล้มหรอกนะครับยกเว้นเขาจะแบบมากองดากให้มึงเฮ้ยแต่แบบนี้ผมได้เป็นหรือเปล่ามีทรงนะ แต่มีคนสอนนี่ขอให้ผมสอนเล่น Jeff the Killer กันนี่ไงครับมาแล้วยิ้มแฉ่ง มานะโอเคก็กดคลิกขวาจะเป็น skill เปิดโหมดคลั่งนะครับเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อน ถ้าเจอเซอร์ก็คือไล่ฆ่าไล่บี้ได้เลยนะตัวนี้มันโหดมากแล้ว map นี้โคตรแคบครับบอกเลยว่าเข้าทางมากและเปิดโหมดไล่ฆ่าเลย นี่ครับตีเจ็บหนึ่ง โอ้ยดูนะครับมันจะสามารถข้ามอุ้ยมันหมด skill ก่อนอะไม่เป็นไรพังไม้ก่อนไอ้นี่มันโดนแล้วหนึ่งที ผมจะไม่ตีมันอุ้ยไอ้นี่มันจะวนอะไรอะมันไม่มีที่วนแล้วนะ อะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะอะไรทำอะไรอะโอ้โหโดนดิจะวนไงจะวนไงจะรอวนไงจะรอจุก ดูโดนไปหนึ่งตัวแล้วครับ คือเล่น Jeff the Killer เนี่ยก็คือต้องแบบ เดินหานะ โอ้แต่แบบนี้แคบจริงนะผมบอกเลยแบบเป็นแบบของเจฟเลยนะแบบนี้แบบ god เลยนะแบบนี้ แบบเปิด skill 2วิ่งไล่ฆ่าวิ่งทั้ง map อะทุกคน ไม่มีว่ะ ไปช่วยกันแล้วนั่นน่ะ อุ้ยมันช่วยกันแล้วอะทุกคนผมเปิดโหมดไล่ฆ่าเลย เจอปะ ไม่เจอเหรอทุกคน เอ้ยมันไปไหนกันเนี่ย โอ้ยมันจะไม่เจอจริงๆหรอ ฝั่งนู้นแน่เลยผมว่ามันแอบปั่นกันแน่ตรงนี้แหละ timing นี้ต้องมีนะครับนี่ไงสวัสดีครับและปั่นฟิว ไอ้นี่มันติดอีโก้จะปั่นให้เสร็จ จะปั่นให้เสร็จอ้อม เอาแล้วมันยืนรออย่างนี้ ยืนรออะไรยืนรออะไร ผมอ้อมดีกว่าผมไม่ข้าม โดนไปดิจะข้ามหน้าต่างอย่างนี้ก็ตีทะลุหน้าต่างไปเลยโดนไปโดนไป นี่นะครับอย่าหาเล่นกับเจฟนะครับเจฟมัน ถ้าไปอยู่เดี๋ยวคนมือที่คนเล่นไปนี่ก็ค่อนข้าง ก๊อตได้ครับ ไป ไอ้นี่โดนละ โอ้โดน2เครื่องว่ะมันมี3คนทุกคนมันปั่นไฟเร็วมากนะและคือมันหาคนยากด้วย ข้างบนไม่น่ามีนะครับ แต่ฝั่งนู้นผมว่ามีแน่ๆหลังแมปอะตรงเนี้ยมีแน่ๆครับ ผมว่ายังไงก็มีนะ ดูหนึ่งผมได้ยินเสียงตีนคนว่ะแป๊บนึงทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันแอบเนียนไอ้นี่มันแอบเนียน ไอ้นี่มันแอบเนียนไอ้นี่มันแอบเนียน เฮ้ยโดนแล้วเนี่ยตายแล้ว <laughs> เอ้ยไม่เนียนไม่เนียนเกือบจะรอดแล้วเกือบจะรอดแล้วเกือบจะรอดแล้วไอ้หนูเว้ย มันแอบหลังอะไรไม่แอบมันไปแอบหลังไอ้นี่เว้ย โอ้โหจะบ้าแล้วแล้วคุณผู้หญิงหลุดแล้วนะอุ้ยรักเพื่อนจัง มีแต่คนรักเพื่อนว่ะ ตรงนี้ไม่มีนะครับฟังเสียงนะเรื่องฆาตกรผมแนะนำว่าไม่ต้องเดินเช็คก็ได้นะครับฟังเสียงเอานะถ้าเครื่องไหนมีคนปั่นก็จะเป็นอย่างนี้เอาเต้นเต้นตลกตลก อุ้ย อุ้ยมันใช้ skill ใส่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปหนึ่งทีแต่ผมตีไม่ล้มว่ะแต่ผมตีไม่ล้มว่ะแต่ผมตีไม่ล้มว่ะเพราะมันมี skill ไง ไอ้นี่มันสวนไอ้นี่มันสวนไอ้นี่มันจะเอาไอ้นี่มันจะจุกจุกโชว์ จุก step โชว์เอาแล้วเรียบร้อยอย่างนี้รอดยากครับอย่างนี้รอดยากครับอย่างผมดักอย่างนี้รอดยากครับไปไหนจะไปไหนเต้นโชว์มีไม้พับเอาแล้วยังไงต่อไม่พับไม้ด้วยผมอ้อมแล้วยังไง แล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงทำไมต่อ อึบอึบวนจะวนจะวนเอาโดนนะ เอาโดนนะโดนนะไอ้นี่มันติดอีโก้ติดอีโก้มันจะจุกค่าเครื่องโชว์ โดนนะผมบอกอะนะเล่นอย่างนี้โดนนะครับ โดดจริงด้วยไอ้เหี้ยไปแล้ว เฮ้ยเอ้ย อุ้ยเห็นออร่าเห็นออร่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไปละ ไม่ลงด้วย อุ้ยไอ้นี่มันจะจุกมันจะจุกไง มันจะเอามันจะเอาเฮ้ยมันจุกมันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นโดนเลย ผมโอ้โหดูมันจุกดูมันจุกเอาเหรอจะเอาเหรอไอ้นี่โดนผมแน่ผมบอกเลยผมเอามันสุดแน่ เอาสุดแน่แม่จ๋า เฮ้ยหาย หลุดว่ะทุกคนผมเป็นฆาตกรกากหรือยังไงวะเนี่ย มันพาผมวนอย่างเดียวเลยอ่ะ
美しい眺めだった。ああ、このまま僕。
โอเคอยู่ข้างบนเว้ยกูปล่อยมันก็ได้กูไปเอาตัวอื่นก่อนมันปั่นไฟฟรีผมไม่ไล่นะผมไม่ไล่นะผมจิตวิทยานะผมค่อยไปเอามันที่หลังเดี๋ยวคนอื่นจะปั่นไฟฟรีเกินนะทุกคน นี่ไงมันจะปั่นไฟฟรีแบบทุบเครื่องก่อนผมไม่อีโก้โคโนมี่ เอาแล้วเรียบเอาข้ามไหมเอาข้าม เฮ้ย เฮ้ยอะไรทีมนี้มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเจอตีตึง3 3 vs 1เอาไม่ลง เอาดีๆเฮีย โหยผมโดนว่ะทุกคน ผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะทุกคน นี่มันมีไอ้นี่ปัดอ่ะโคตรเกรียนอ่ะ แล้วไงแล้วไงไปก่อน โอ้โหโดนละผมโดนยำสกรรมเลยผมโดนลุมยำเลยตอนนี้ โอ้โห3 vs 1ทุกคนผมไม่เกือบผมไม่ไหวแล้วเนี่ยทำเล่นและไอ้หมวกมันเป็นด้วยไงประเด็น โอ้โห คือเจฟตัวละครมันเล่นยากนะครับมันไล่ฆ่าโหดก็จริงแต่ถ้าเจอตี้เป็นมันก็เล่นยากอ่ะทุกคน โอ้โหแล้วอะไรกันวะนะไปก่อนเลยวิ่งเลย วิ่งเลยถ้าเจ็บหมดแล้วก็เจอผม พังเครื่องก่อนพอก่อน โอเคเครื่องมันพังอยู่แล้ว อยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอกมันรอปั่น มันรอปั่นเนี่ยมันรอปั่นไงมันจะรอทำอะไรอ่ะไอ้นี่โดนสองอะนะไอ้นี่โดนสองอะนะโดนนะเหลือคนเดียวนะมันไปช่วยเพื่อนได้เลยไอ้หมวกอ่ะ ก็พยายามยื้อเอาก็ได้นะยื้อให้เขาพลาดนะไปช่วยนั่นแน่ยังไงก็ไปนะมันไม่ปั่นหรอกครับอู้ตายเลย เอาถ้าผมเจอไอ้หมวกดำปุ๊บคือจบเกมเรียบร้อยชุบกัน ชุบกันแล้วไงต่อผมเอาไอ้ดำก่อนนะ อุ้ยไอ้ดำอยู่ไหนเจอละไอ้ดำ enemy target เฮ้ย มันเกรียนจังวะอะไรเนี่ย โอ้โหโคตรเกรียนจ้า มันเกรียนจัดอะ มันเกรียนอะไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอะ ตลกเหรอมันรอกดมันรอกดดาบมันรอกดดาบมันรอกดดาบไอ้นี่มันรอกดดาบเว้ยผมรู้อนาคตมัน นี่ไงมันรอกดดาบจริง ไม่เป็นไร ผมไม่น่าตีมันเลยเมื่อกี้ ไม้ไม่พับไม้ไม่พับติดอีโก้ ติดอีโก้โคโนมี่ เฮ้ยไม่ถึง มันจะโอ้โหผมโคตรหมั่นเคี้ยวมันว่ะแม่งมันเต้นใส่ผมนะเฮ้ยเอาดีแม่งเฮ้ยแม่งพาวนอีกแล้ว คือแต่มันจะพาขึ้นบ้านต่อนะโอเคผมก็ปล่อยแม่งไปก่อนเรื่องของแม่งมันไปดูเครื่องอื่นกัน เฮ้ยมันปั่นชิวเหรอ เอาลงมาอย่างนี้ ลงมาอย่างนี้
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
เฮ้ยแม่งเกรียนจังวะ เฮ้ยแม่งเกรียนจังวะเฮ้ยเอาออกดิดาบเนี่ยเฮ้ยแม่งสตันฆาตกรได้อ่ะแล้วกูจะตีมึงตายชาติไหนเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยเกรียนไปเปล่าจาน นี่ไงติดเลยมึงออกไม่ได้คนเดียวมึงกูไม่ให้คนอื่นออกได้แต่ผมไม่ให้นี้ออกอะผมบอกเลยผมแค้นเลย กูแค้นจริงไอ้เหี้ยแม่งโคตรแค้น ไป แอคก่อแอคก่อ แอคก่อแอคก่อตลกก่อชีวิตผมไม่ตลกนะอย่ามาตลกกับผมเอาแล้วคุณหนูสุดสวยจะไปทำอะไรคะจะออกจะออก มันจะไปช่วยจะไปแลกมันจะไปแลกมันจะไปแลกจะไปแลกผมดักนะผมดักนะ ยังไงอ่ะผมอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เอาเฮ้ยทำอะไรของมันทำอะไรอะหมดตี้ดิอย่างนี้ทำอะไรอะทำอะไรอะ โอ้ถึงกับออกครับ ถึงกับออกครับไม่ออกไม่ได้ครับ ตายหมดตี้ครับ เอ้ยมันหลุดเหรอ เฮ้ย มันหลุดได้ไงอะ หมดตี้ดิ เฮ้ยมันหลุดได้ไงอ่ะ เฮ้ยเอาดีๆเห็นละ เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆเอาดีๆมันหลุดได้ยังไงครับบอกผมทีฮะเฮ้ยไอ้นี่มันโอ้โห เก่งแล้วยังตายยากอีกโอ้โหจะบ้า โอ้ผมจะบ้าล่าแบ้หมดดีอย่างนี้หมดตีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรหรือว่าให้มันให้ไอ้ผู้หญิงมาจุกตรงมันเพื่อจะให้มันได้หลุดอย่างนี้เหรอ โอ้ไอ้นี่มัน อันตรายว่ะแต่ตายไปก่อนนะหมดตี้ครับเจอเจฟอย่างนี้โอ้โหหมดดิ สยองว่ะเจอตี้เป็นนะครับตี้นี้แม่งเป็นนะ ทำเล่นเกือบไม่ไหวนะ ดูครับเดินมาดุมๆ <laughs> ป้ายเลือดดีกว่าป้ายหน้าสามศพนี่โดนไปดิ Jeff the Killer ก็ประมาณนี้นะครับตัวมันก็จะเล่นยากประมาณนี้แหละทุกคนโคตรยากอ่ะ